สนับสนุนโดย เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มเต๋าภูศิลป์ที่ปล่อยออกมารับสงกรานต์ที่ผ่านมากระแสดีมากๆค่ะ งานนี้หนุ่มเต๋าเขาจะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ข่าวลูกทุ่งมีมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดนะครับมื้อสันต์วันม่วนนะครับก็ วันนี้เนาะวันนี้ที่ลูกทุ่งสแควร์ก็เป็นอันดับหนึ่งแล้วดีใจมากๆเลยนะครับที่ พี่น้องแฟนเพลงเราไปถึงพี่ๆดีเจทุกๆท่านนะครับเมตตาแล้วก็โทรเข้ามาขอนะครับแล้วก็พี่น้องแฟนเพลงก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเนาะแล้วก็ พี่แมนจักรพันธ์ด้วยนะครับหมอลำขวัญใจแฟนๆก็นำไป cover แล้วก็นำไปร้องบนเวทีหมอลำด้วยครับขอบคุณมากเลยแล้วก็สำคัญครับพี่น้องที่โทรเข้ามาขอเพลงนะครับขอเพลง ในคลื่นวิทยุเนาะตอนนี้ทะยานสู่อันดับหนึ่งนะว่าก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจมาโดยหลายหลายเดือนที่แล้วคือมันก็เหนื่อยกับการทำงานละครด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็ลุยคอนเสิร์ตเต็มที่หลังจากที่ไม่เคยลุยมาตลอดตลอดเอ่อที่ผ่านมาถ่ายละครมาสิบสามเรื่องสิบสามเรื่องกับเจ็ดปี เพิ่งได้พักประมาณ ห้าหก เดือนในดีใจมาก ไม่ได้หายไปไหนยังมีละครติดต่อมาเรื่อยๆตอนนี้หลังสงกรานต์แล้วก็มีเป็นซีรีส์ทางช่องด้วยนะครับยังก็ฝากติดตามด้วยครับ
อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย